Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to อูใคร to ใคร to อา to ใคร คอนเน็ค คอนเน็ค เอาเปิดเพลงแล้ว
มาเป่าเร็ว
เอาเพลงมาเปิดเร็ว Happy birthday กดตรงไหน
เป่า
กดตรงไหน
เป่าเทียน
กดตรงไหน
เป่าเทียน
เป่าเร็ว เป่าอีก เป่าอีก เป่าอีก
เป่าอีก
เป่าอีก เป่าเร็ว
เป่าเร็ว เร็ว
<laughs> เป่าให้มันดับสิลูก
เร็ว เป่าเร็ว
ว้าว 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 เออ เป็นไง อร่อยไหม ใส่แพมเพิร์สเหรอ ฮะ เออ หลอดไฟอร่อยไหมลูก ฮะ อ่าฮะ มันกินได้หมดใช่ไหมฮึ นี่กินดาวเหรอ ฮะ กินดาวกลางคืนเหรอ แล้วปากมันเลอะขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ ขอดูหน่อยสิ ยิ้มหวานหน่อย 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 อร่อยไหม อร่อยไหม ยิ้มหวานหน่อย อ่าฮะ โอ้โห สอง ว่าไงนะ นี่เลขอะไรลูก เลขอะไร ฮะ สอง สอง อือหือ อือหือ เย้ เค้กอร่อยไหม อ๋อฮะ อ๋อฮะ อือหือ ต้องส่งให้ป้าผักดูแล้วใช่ไหม ว่าอร่อยมาก รีวิว บายคอนเน็ค อ๋อฮะ มามี่ขอกินยานอวกาศได้ไหมอ่ะ อือหือ โอ้โห เต็มปากเต็มคำ ไม่ต้องตัดเลย อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อย <laughs>
เดี๋ยวค่อยไปล้างกินให้หมดก่อน
ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้ม
คอนเน็คยิ้มหวานให้มามีหน่อย
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานสิ
โอ้ยิ้มหวาน
ยิ้มเดี๋ยวไปอยู่ด้านนี้ก่อน
เออ
มา
อยู่ตรงนู้นโอเคระวัง
โอเคโอเค เอายังอ่ะ
เนี่ยเขามีบริการถ่ายโดรนฟรี
โดนฟรีเลยเหรอ ว้าวโดนไม่
แล้วถ่ายวิดีโอนี่คือสรุปพอยัง
ได้แล้ว
พอแล้ว
ทำท่ารับเค้กหน่อยสิเหมือนป่ะ
ไปโอเค
โอเค